การกำหนดให้ตัวบล็อก Atrust M320 Connect เข้ามาใช้งานที่เครื่อง host เปิด Multipoint Manager ขึ้นมา หลังจากที่เราได้ติดตั้ง driver สำหรับ Atrust เรียบร้อยแล้ว จะสังเกตว่าที่ฟีเจอร์จะมีชื่อ LAN Station เพิ่มเข้ามา คลิกเข้ามาที่ LAN Station จะเห็นว่าจะมี2เมนูคือ Assign Station กับ Scan เมื่อเราคลิกเข้ามาที่แท็บ Scan จะเห็นว่ามี device เปิดขึ้นมา 2 ตัวนะครับ ก็คือในตัวอย่างนี้เราเปิดตัวบล็อก Atrust M320 ขึ้นมา 2 ตัวนะครับ แต่ Status คือยังเป็น not connect อยู่นะครับ ถ้าเราต้องการให้บล็อกตัวไหน connect ไปที่ host ตัวไหน ก็คลิกเลือกที่ device นั้น แล้วก็กด assign to the server ด้านขวามือหน้านี้กด yes หลังจากนั้นตัวบล็อกที่เราได้กำหนด assign นั้นก็จะย้ายมาอยู่ที่ฝั่ง assign station status เป็น connect รออีกตัวหนึ่งนะครับ คลิก assign to this server กด yes ตอนนี้บล็อกทั้งสองตัวที่ถูกเปิดขึ้นมา ก็ได้ถูก assign ให้ connect เข้ามาใช้งานที่เครื่อง host เครื่องนี้เรียบร้อยแล้วครับ โดยที่ status เป็น connect